สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันอยู่กับเจ้า Isuzu D-Max 1.9 ตัว S ครับ รถปี 2021 นี่คือตัวเจ็บสำหรับภายในเดือนมีนาคมนี้เราจะพูดแบบนี้ได้หรือไม่สำหรับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้สามารถพูดได้เลยครับ เพราะว่าหลายคนมีการสอบถามกันเข้ามาเยอะรุ่นก่อนหน้านี้มีการส่งมอบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องเสียใจครับมีรถเข้ามาแล้วให้สำหรับพี่ๆทุกท่านได้เป็นเจ้าของกันมีแค่คันเดียวใครมาก่อนมีสิทธิ์ได้เลือกก่อนนะครับตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวเดิมโรงงานครับปี 2021 นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อเป็นกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนอันรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพอย่างหนึ่งที่พี่ๆทุกท่านต้องทราบไว้ warranty ร้านมีให้6 เดือน10,000 โล warranty ศูนย์เหลือเต็มๆและการใช้งานโคตรน้อยคันนี้ใครได้ไปคุ้มอยู่แล้วครับแน่นอนถึงจะเป็นตัวเตี้ยแคบก็จริงแต่มันเป็นเกียร์ออโต้ครับซึ่งถ้าเกิดอย่างแบบนี้เราอาจจะดูได้ว่าใส่ตู้ได้ไหมใส่คอกได้ไหมเสริมแหนบได้ไหมทำได้หมดทุกอย่างแล้วแต่ความต้องการของพี่ๆทุกท่านที่จะได้เป็นเจ้าของตัว 1.9 ลำนี้นะครับไฟหน้าเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดาครับตัดหมอกยังไม่มีใส่เพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ตัวโลโก้อีซูก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะกระจังหน้าก็จะเป็นตัวสีเทานะครับถ้าเกิดมันเปลี่ยนตัวกระจังหน้าใส่เป็นของโครเมียมเนี่ยจะเป็นอะไรที่สวยมากนะฮะแต่ถ้าเกิดในเรื่องตัวการไล่รุ่นย่อยมันจะไล่มาประมาณนี้ครับ 1.9S เนี่ยถือว่าเป็นตัว low สุดแต่ว่ามันเพิ่มมาในเรื่องตัวเกียร์ออโต้และก็ฟังก์ชันในเรื่องตัวการใช้งานภายในห้องโดยสารเดี๋ยวเราค่อยไปไล่ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยเรามารับชมตัวเครื่องยนต์กันต่อครับ สำหรับตัว Isuzu นี่ออกแบบเครื่องยนต์มาสวยมากนะฮะฝาเครื่องค่อนข้างที่สวยเลยนะครับตัว 1.9 ลิตรครับ RZ4E TC นะครับตัวเครื่องสวยกริบเลยครับสวยมากจริงๆนะฮะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก่อนออกจากร้านเนี่ยเราก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็ service ให้กับผู้ลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะคานหน้าเดิมนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาหัวนงหัวน็อตฝาโปรงนะครับไม่เคยมีการขยับขันไขแกะออกมาทำทรงทำสีนะครับอันนี้เราไม่มีแน่นอนนะครับเพราะนั้นตรงนี้คุณลูกค้าได้รถที่ดีที่สุดกลับบ้านนะครับฝาเครื่องเปลี่ยนใหม่แล้วก็ในเรื่องตัวระบบเบรกก็จะมี ABS มาให้แล้วเพราะว่าถ้าเกิดรุ่นโฉมก่อนหน้านี้เนี่ย ABS ยังไม่มีมาให้นะครับอันนี้ถือว่า very good มากๆนะครับนี่คือในส่วนของตัวบอดี้ด้านหน้าครับ แล้วก็อย่างในเรื่องตัวการ cleaning หรือว่าสวิตอะไรพวกนี้อันนี้ดำเนินการให้กับผู้ลูกค้าอยู่แล้วแน่นอนคราวนี้เรามาดูด้านข้างกันต่อครับคันนี้มีเป็นตัวล้อสวยมานะอันนี้อันชอบมากเดี๋ยวตัวสีด้านข้างเนี่ยอันก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถแล้วก็ cleaning ให้กับผู้ลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะสีขาวสวยเสมอกันทั่วทั้งคันนะครับ เรามาดูในส่วนตัวล้อสักนิดนึงครับ ล้อเนี่ยเป็นตัวเวลอินเฟอร์โนถือว่าเป็นตัวเวลอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่าในเรื่องของตัวออฟเนี่ย อาจจะไม่เท่ากับ1ฝ่ามือนะครับประมาณ3นิ้วนะฮะถือว่าสวยแล้วนะครับแล้วก็ตัวน็อตลงน็อตล้อแล้วก็ตัวยางเนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวปี 2022 ให้แล้วเรียบร้อยสัปดาห์ที่4ปี 22 ตัวยางตัวนี้มันจะเป็นตัวลายใหม่ครับเป็นตัว เวนอมนะฮะเป็นตัวเวนอมยางเวนอมมีมอกให้นะครับทุกอย่างอันนี้คือเราเบิกให้ใหม่ทั้งหมดแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยประมาณ4นิ้วสอดนะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงแก้มข้างนะครับคิ้วกันสาดมีแล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ เนี่ยแหละครับตรงนี้คืออีกหนึ่งจุดที่มันไม่ค่อยจะ โดดเด่นเท่าไหร่นะฮะสำหรับตัวอ่านมองนะครับเพราะว่าอะไรมันยังเป็นตัวสติ๊กเกอร์อยู่เลยแต่ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเป็นพวกแบบโลโก้ เลดไดสีไทเทเนียมแท้อะไรพวกนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวซอกด้านในข้างประตูกันบ้าง สำหรับตัวแคปเนี่ย 1.9 สามารถเปิดได้ 90 องศานะครับเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องตัวการโดยสารหรือว่าขึ้นโดยสารอะไรพวกนี้ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับซ่องในเดิมครับ ประตูไม่เคยมีการแกะขยับขันไขออกมาทำทรงทำสีอะไรพวกนี้ไม่มีแน่นอนนะฮะเม็ดอาร์ค จุดวงกลมรอยชงรอยเชื่อมตะเข็บต่างๆนะครับแก้มซ้ายแก้มขวา ส่วนของด้านซ้ายด้านขวาประตูด้านข้างรถไม่เคยโดนชนด้านข้างมาอยู่แล้วครับตรงนี้แน่นอนนะฮะสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับสวยมากจริงรถมันเป็นตัวรถปี 21 นะครับเพราะว่าฉะนั้นตรงนี้เนี่ย สำหรับตัวแคปเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเกียร์กระปุกหรือว่าเกียร์ออโต้แบบนี้เนี่ยมันเป็นตัวรถงานหลายหน้าครับเราสามารถเลือกใส่ได้ทั้งตู้เราสามารถเลือกใส่ได้ทั้งคอกและเดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีบริการจดทะเบียนลงเล่มให้และก็ฟรีในเรื่องตัวค่าดำเนินการหมดทุกอย่างด้วยนะครับส่วนของตัวล้อหลังครับ เช่นเดียวกันนะฮะก็จะเป็นตัวเวลอินฟอร์โนอันนี้เนี่ยจะเป็นตัว10ครึ่งเพราะว่าเมื่อกี้มัน3นิ้วอันใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นตัว4นิ้วอันนะเมื่อกี้ในตอนแรกมัน3นิ้วอันนี้จะเป็นตัว4นิ้วเพราะว่าข้างหลังตัวตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัว10ครึ่ง แล้วก็ยางปี22เหมือนกันนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับสำหรับตัว ISUZU ฝาท้ายเป็นอีกหนึ่งจุดที่สวยมากนะฮะถามว่าณตอนนี้เนี่ยมันมีตัวปี 2022 ออกมาพวกแบบสีเทาแลมโบ มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะแยะมากมายครับมันเปลี่ยนแค่ในเรื่องของตัวรูปลักษณ์ของกระจังหน้าและก็ด้านท้ายเล็กๆน้อยๆแต่ในเรื่องของตัวออปชั่นทุกๆอย่างพวกนี้เนี่ยคือยังเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับโคมไฟท้ายนี่ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ตัวโลโก้ด้านท้ายเป็นตัวสติ๊กเกอร์อีกแล้วอันนี้น่าเสียดายนะครับแล้วก็มือเปิดฝาท้ายเป็นสีดำด้านนะฮะปลายท่อไดสีนะครับแต่ว่าถามว่าลั่นมากไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะถือว่าในเรื่องตัวความสวยงามก็โอเคนะครับแล้วก็ไฟเบรกรุ่น3จะอยู่ตรงหัวเก๋งนะครับตัวซอกด้านท้ายกันมั่ง ตัวน็อตนะฮะรอยเม็ดอาร์คพวกนี้นี่นะครับยางซิลิโคนเล็บจิกต้องเป็นรอยไม่อ่อนเกินไปไม่แข็งเกินไปรถไม่ได้โป๊สีมานะครับนี่คือสภาพในส่วนของตัวความใหม่ของ 1.9 ออโต้แคปตัวเตี้ยคันนี้ครับปี 2021 เพราะนั้นในเรื่องตัวความคุ้มค่ากับราคาที่คุณลูกค้าจะเสียไปกับตัวรถ1คันตรงนี้คุ้มอยู่แล้วแน่นอนนี่คือทั้งหมดในส่วนของตัวบอดี้รอบนอกเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันต่อครับสำหรับในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะครับก็จะเป็นแบบใหม่และเหมือนกับเอาตัว L มาใส่ไว้ให้นะครับก็จะมีเชื่อมต่อบลูทูธระบบคำสั่งเสียง USB AUX นะครับถ้าเกิดเป็นตัวของเดิมเนี่ยมันจะเป็นแค่ USB กับ AUX เฉยๆคือเป็นตัว2ดินแบบธรรมดาเลยนะครับมันต้องแบบนี้แหละครับเพราะว่าในยุคปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีคือมันเข้าถึงค่อนข้างที่จะเยอะแล้วกับในเรื่องของตัวรถที่เป็นแสนเนี่ยสิ่งที่คุณลูกค้าได้มากับผู้บริโภคได้มาเนี่ยคือมันต้องมองแล้วว่าต้องคุ้มมันสักนิดนึงนะครับอันนี้มันน่าจะเป็นอ๋อเป็นตัวเหมือนพวกแบบไม้อะไรพวกนี้นะฮะอันว่าน่าจะใช่นะครับแล้วก็แอร์เป็นแบบปรับอนาล็อกนะฮะแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับตรงนี้ก็สามารถ change เล่นแบบ manual ได้นะครับ shift up shift down ได้เลยนะครับเข้าง่ายครับเข้าสบายแต่ในเรื่องตัวออปชันเนี่ยคือมันจะมีใส่เพิ่มขึ้นมาก็คือตัว DAC นะครับอันนี้อันขออนุญาตเรียกเป็นตัว DAC ไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าอันชิมปากนะฮะอันนี้จะเป็นช่วยลงทางลาดชันนะครับแล้วก็พวงมาลัยนี่ก็จะเป็นแบบตัวธรรมดาจริงๆน่าจะใส่มาเป็นตัว multifunction ให้นะฮะอันว่าน่าจะสวยเลยนะครับส่วนสำหรับตัวกุญแจเนี่ยก็จะเป็นแบบรีโมทนะครับกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock แต่ว่าพับกระจกมองข้างตรงนี้ยังไม่มีจะเป็นตัวแค่ปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวกระจกมองข้างเฉยๆที่เป็นแบบไฟฟ้าแล้วก็อีก2ปุ่มครับที่ 1.9 ใส่มาให้คือเป็นตัว Auto Start Stop นะครับแล้วก็ปุ่มสุดท้ายก็จะเป็นตัว Traction Control นะครับหรือว่าช่วยควบคุมการทรงตัวของตัวรถเพราะอย่างตัว 1.9 เนี่ยสมมุตินะฮะว่าเราขึ้นเขาหรือว่าเป็นพวกแบบทางลาดชนอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็สามารถพาคุณลูกค้าไปได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับบางคนใช้งานในเชิงพาณิชย์ด้วยบางคนแต่งสวยบางคนแต่งแรงแต่สำหรับในเรื่องของพื้นฐานที่รถมันปูมาอยู่แล้วเนี่ย fitment แม่งดีล้อแม็กสวยทุกอย่างคือครบหมดแล้วแล้วเป็นตัวรถปีใหม่นะครับแต่ตัวเบาะครับเป็นเบาะผ้าสีดำแล้วก็เดินด้ายขาวนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วครับเพราะว่าในเรื่องของตัวสรีระของตัวเบาะเนี่ยคือมันใหญ่แล้วก็นั่งได้สบายโดยสารได้สบายนะครับส่วนตัวแคปนั่งหลังก็มีการปรับเปลี่ยนนะฮะในส่วนของตัวพนักพิงด้านหลังนะครับให้มันนุ่มขึ้นให้ความรู้สึกเหมือนแบบนั่งโซฟาอะไรประมาณนี้นะฮะเท่าอย่างดูมานะครับก็ถือว่าสวยอ่ะไม่ใช่แบบเป็นเรียบเรียบเรียบง่ายๆอะไรพวกนั้นนะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเลยสุดท้ายนะฮะเลขไมล์นะครับมันจะมีตัวแสดงตำแหน่งของตัวเกียร์อยู่ตรงจอตรงกลางตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เลขไมล์เนี่ยคันนี้จะอยู่ที่ 14,028 กิโล ไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะเลยครับ ถ้าเกิดอยากจะบอกว่ามันเป็นตัวมือสองก็จริง รถมันมีการใช้งานมันก็จริงอันนี้ก็ยอมรับ แต่ในเรื่องของตัวสภาพ body ด้านในด้านนอกตัวโครงตัวเครื่องอะไรพวกนี้ อันนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆ เดี๋ยวเราไปสุกกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสัปดาห์นี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคครับ เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันครับพี่ๆทุกท่านครับสำหรับเดือน 3 นี้ ต้องบอกเลยว่าในหลาย ๆ รุ่นกับตัวรถหลาย ๆ คันมีการเข้ามาเติมสต็อก ให้กับคุณลูกค้าได้เลือกและก็มีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของ ไม่ว่าจะเป็นแคปตัวเตี้ย4ประตูตัวเตี้ย หรือว่าตัวรถรุ่นไหนก็แล้วแต่ แต่เนี่ยเรียนให้ทราบครับหนึ่งคันคันนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามองใช้งานในเรื่องของตัวในเชิงพาณิชย์ด้วย หรือว่าเป็นตัวรถทำมาหากินด้วย ใส่ตู้ได้ไหมได้ ใส่คอกได้ไหมได้แม็กมีแล้วเรียบร้อยเวลอินเฟอร์โนนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เราอาจจะเห็นตัวแม็กล้อที่ร้านเราเนี่ยพวกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบดีเซนตรงดีเซนติอะไรพวกนี้ซะเยอะมากอินเฟอร์โนนี่ถือว่าสวยมาก แล้วก็ยางเปลี่ยนใหม่แล้วจัดทรงตัวรถแล้วเรียบร้อย ที่เหลือถ้าเกิดจะใส่เป็นตัวคอกใส่เป็นตัวตู้ได้ครับ เดี๋ยวตรงนี้อ่านดำเนินการให้ และเดี๋ยวอ่านจดทะเบียนลงเล่มให้นะครับ คราวนี้ในส่วนของตัวแคปเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าเลือกที่จะไปแนนฟรีดาวน์ได้ ถ้าเกิดเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกแม้แต่บาทเดียว แล้วก็ในเรื่องตัวค่าดำเนินการส่วนต่างๆ ตรงนี้เราก็ฟรีให้กับคุณลูกค้าทั้งหมดนะครับ คราวนี้ในเรื่องตัวราคาครับสำหรับที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 599,000 บาท อันย้ำนะครับ 599,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้หรือว่าจะตัดสินใจซื้อสด ในเรื่องตัววงตัวแหวนอะไรพวกนี้เราก็มาต่อรองกันหน้าร้านและได้มาดูรถตัวจริงด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยสำหรับตัวรถอีกหนึ่งรุ่นครับ อันนี้เชื่ออันได้เลย ไว้ใจอันได้เลย อันอยู่กับตัวรถพวกนี้ทุกวัน ถ้าเกิดถามว่าในเรื่องตัวความคิดเห็น เราควรที่จะเชื่อใคร ไม่ต้องไปมองทางอื่นเลยครับ เชื่ออันนี่แหละ อันแนะนำอย่างใจจริง แล้วก็นำเสนอให้กับคุณลูกค้าได้เห็นทุกอนูรายละเอียดของตัวรถหนึ่งคัน ได้ครบหมดจดแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา กดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่หรือว่ามีคันไหนมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมในอีกนั้น เดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลย คลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ